เบตงก็มลายูเรียกเบตง
เบตง
เบตงไปว่าไม้ไม้ไผ่
ถ้าคนจีนเรียกอะไรอ่ะ
เรียกมัดตง
วันนี้เราจะขับรถจากหาดใหญ่ไปเบตงนะคะ เราก็จะผ่านเมืองจะนะจังหวัดปัตตานี แล้วก็จะแวะทานข้าวที่ตัวเมืองยะลา จากนั้นก็จะตรงเข้าเบตงเลย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะมันเป็นเส้นทางที่สวยมากเลยค่ะ สวยตลอดทางเลยเจ๊ชอบมาก เป็นเส้นทางที่ขับรถแล้วเพลินมากค่ะ เจ๊มีความสุขมากๆ เราได้เห็นภาพถนนยาวๆที่วิ่งตรงเข้าหาภูเขานะคะ เห็นภาพเมฆและท้องฟ้าที่สวยงามมาก ทำให้คิดถึงภาพของเรเน่มาคริตค่ะ ถึงเมืองจะนะแล้วนะคะ ขับรถโคตรฟินเลยอะ เรากำลังอยู่บนถนนหมายเลข สี่สิบสาม นะคะ เผื่อเพื่อนๆอยากจะตามมาเส้นทางนี้ จะเป็นเส้นทางเลียบทะเลค่ะ คือมันสวยมาก แถวนี้เหมือนจอดแวะแคมป์ได้เลยนะคะเนี่ย โห เห็นแล้วอยากแวะมากเลย แต่ว่าเรา bye bye ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าแวะไปเรื่อยๆทริปนี้เราจะไม่ถึงเบตงค่ะ เส้นทางนี้นะคะ เราสองคนเคยขี่จักรยานไปเบตงกันแล้วเมื่อปี สองห้าสามแปด ก็คือเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้ว เป็นปีของเอเชียนเกมอะค่ะ เจ๊ก็เลยลองไปหาภาพถ่ายแล้วก็สมุดบันทึก มาอ่านดูนะคะ ก็มีเรื่องราวที่เราลืมไปแล้ว และพอได้มาอ่านความทรงจำก็ผุดขึ้นมา มันวิเศษมากๆค่ะ ที่มีภาพถ่ายกับสมุดที่เราจดและวาดสีน้ำเล่นๆ ถึงมันจะไม่สวยมากนะคะ แต่มันก็เต็มไปด้วยความทรงจำดีๆของวัยรุ่นช่วงหนึ่ง ที่เราย้อนกลับไปไม่ได้แล้ว เห็นภาพวาดพวกนี้แล้วนะคะ ก็ทำให้จำได้ว่า อ๋อ เราอาบน้ำกันที่ริมลำธารน้ำตกที่เราขี่จักรยานผ่านนั่นเอง นี่คือรูปวัดพุทธาธิวาสค่ะ นี่เป็นรูปแผ่นยางที่ตากไว้บนราวในสวนยางของแม่ค่ะ เส้นทางจากจะนะไปเบตงเป็นเส้นทางที่น่าขี่จักรยานมากค่ะ มันเป็นเส้นทางที่มีทางเลียบทะเลด้วย ก็เป็นเส้นทางที่ขี่เข้าไปในตัวเมืองยะลา แล้วก็ขี่ขึ้นเขาไปแวะเขื่อนบางลาง แล้วก็ขี่ขึ้นเขาอีกไปเบตง ถนนดีหาที่พักง่าย มีอาหารแวะกินได้ตลอดทาง ครั้งหนึ่งในชีวิตน่าจะได้ทำสักครั้งนะคะ เรามาถึงตัวเมืองยะลาแล้วนะคะ เราแวะกินข้าวกันที่ร้านกินดีค่ะ เป็นร้านที่มีเมนูหลากหลายมากค่ะ มีขนมจีนหน้าน้ำยาต่างๆให้เลือกมากมายนะคะ เจ๊เลือกกินขนมจีนน้ำยาปูค่ะ มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อด้วยค่ะ และมีอาหารตามสั่ง มีไอติมด้วยค่ะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ จากตัวเมืองยะลานะคะ เราจะขับผ่านบันนังสตา แล้วก็ไปที่อำเภอทานโต แวะเขื่อนบางลาง แล้วก็จะถึงอำเภอเบตงเย็นนี้ค่ะ ระยะทางก็อีก หนึ่งร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรนะคะ ใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมง สิบเจ็ด นาทีค่ะ
บนถนนหมายเลข สี่หนึ่งศูนย์ อีก หกสิบแปด กิโลเมตร
จังหวัดยะลา ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม เป็นชาวไทยเชื้อสายมาลายูปัตตานีค่ะ ตอนเด็กๆเจ๊เรียกว่าคนยะวีค่ะ เขาจะใช้ภาษามาลายูปัตตานีในการสื่อสารกันนะคะ นอกจากนั้นจะมีชาวไทยพุทธและชาวไทยเชื้อสายจีนเป็นชนกลุ่มน้อย อาศัยอยู่ตามเมืองใหญ่ๆ โดยเฉพาะอำเภอเบตงนะคะ ซึ่งเป็นชุมชนชาวจีนที่มีขนาดใหญ่และเข้มแข็ง โดยมากจะเป็นคนจีนกวางไสนะคะ
เขาอะไรเนี่ย
เขาตะปู
เขาบอกเหรอ่ะ
ไม่ใช่ เราเอง
เขาครกนะ
เขาครบเหรอเขาบอก
<laughs> รูปร่างรูปร่างเหมือนครก
หรือว่าเฮียบอก สวนดอกไม้เมืองหนาว
อุโมงค์หมีมินี่แม่ขุดหรือเปล่า
เขาเพิ่งขุดแม่ตอนนั้นไปตอนเด็กๆก็ไม่มี
อ๋อ
นานแล้ว
ก็ยี่สิบปีไงเราถึงเขื่อนบางลางแล้วค่ะ เขื่อนบางลางเป็นเขื่อนที่ตั้งอยู่อำเภอบันนังสตา ห่างจากตัวเมืองยะลา ห้าสิบแปด กิโลเมตร ที่เห็นนี้เป็นแม่น้ำปัตตานีนะคะ ที่นี่วิวสวยมากค่ะ เขาว่ากันว่าธรรมชาติในป่าฮาราบาลาที่นี่อุดมสมบูรณ์ที่สุดเลยนะคะ เราสามารถล่องแพหรือนั่งเรือชมวิวของป่าฮาราบาลาที่อยู่ใกล้กับเขื่อนและก็ชมเกาะแก่งเหนือเขื่อนบางลางได้แบบชิลๆค่ะ แต่เจ๊จะไปเบตงต่อนะคะ วันนี้เป็นวันที่หกแล้ว ที่เราออกจากบ้านมา เราคงต้องถึงเบตงเย็นนี้ค่ะ เอาเว้ย อีก ห้าสิบแปด นาทีเราจะถึงเบตงแล้วค่ะ สู้ๆ ดูจากแผนที่แล้วคดเคี้ยวสู้กับเส้น หนึ่งศูนย์เก้าห้า เชียงใหม่ปายได้เลยนะคะ ถามว่าเจ๊กลัวไหม ก็ตอบเลยว่าไม่ เจ๊ว่าเส้นในถนนเมืองหลวงมันซับซ้อน และทำให้เจ๊หลงทุกครั้งเลยนะคะ ถนนในต่างจังหวัดเนี่ยถึงจะคดแต่ก็เรียบง่ายค่ะ ระหว่างทางไปเบตงนะคะ จะมีหมู่บ้านตามริมทาง และมีด่านตรวจเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องกลัวเหงาค่ะ
บ้านนี้ เนี่ยเก่ามาก จอดนี่เลย
ก่อนที่เราจะเข้าไปในตลาดเบตงนะคะ เราจอดแวะเยี่ยมบ้านพี่สาวของแม่ก่อนค่ะ ซึ่งก็คือป้าของเจนะคะ เป็นบ้านที่เก่ามากค่ะ น่าจะเกิน หกสิบ ปีแล้ว จำได้ว่าตอนเด็กๆเจก็เคยมานะคะ อ้อเจ๊เกิดที่เบตงค่ะ ส่วนแม่กับพ่อนั้นเกิดที่เบตงเหมือนกัน แต่อากงอาม่าหรือตายายนั้นมาจากเมืองจีนเลยค่ะ คือเขาขึ้นเรือมาขึ้นฝั่งที่มาเลเซีย แล้วก็เดินเท้าเข้ามาที่อำเภอเบตง ใช่แล้วค่ะ บรรพบุรุษของเจ๊แต่โบราณนะคะ เป็นชาวกวางไสค่ะ หรือทางแมนดารินเรียกว่ากวางซี ซึ่งก็คือเป็นจีนใต้นั่นเอง เป็นชุมชนจีนที่เข้มแข็งที่สุดในเบตงค่ะ เรียกได้ว่ามีส่วนบุกเบิกอำเภอเบตงมากที่สุดแล้ว พี่โบลูกชายของป้าพาชมบ่อโบราณค่ะ
นานแล้วเนาะตั้งแต่พี่เป็นเด็กเลยป่ะ
ได้
ภาพถ่ายเก่าๆมันคลาสสิกมากนะคะ ความงามของสมัยก่อนก็ยังคงความงามมาถึงปัจจุบัน ภาพสามารถเล่าเรื่องได้เยอะเลยนะคะ แล้วแต่คนมองจะรู้สึก บ้านของป้าเป็นบ้านไม้สองชั้นนะคะ แล้วชั้นบนส่วนใหญ่ก็จะไว้ตากยางกันนะคะ ส่วนด้านล่างประตูนะคะ จะเป็นบานเฟียมทั้งด้านข้างและด้านหน้าเลยค่ะ เวลาเปิดมันจะโล่งมากเลยค่ะ
ไปทางสงขลาใช่ไหม
พี่โบเจ้าถิ่นเบตงแนะนำเส้นทางขากลับให้เราด้วยความเอ็นดูเด็กดอยอย่างเราค่ะ
ทำอะไรก็พัก
อ่า
แล้วก็ข้ามแพขึ้นไปฝั่งนู้นก็ข้าวนครไปสุราษฎร์เลย สุราษฎร์สุราษฎร์ไปชุมพร
ไปนู่นเลย
สุราษฎร์มันเป็นฝั่งไม่ใช่เหรอทำไมต้องขึ้นแพพี่
ไม่สงขลาฝั่งสงขลามันต้องขึ้นแพถ้าไปตรงนั้นถ้าขึ้นฝั่งนู้นต้องขึ้นแพ
อ่า อ๋อ
แต่ถ้าไม่ขึ้นไปต้องอ้อมกลับมาทางนี้ก่อนมาออกหาดใหญ่อีกไกล
อ๋อ อ๋อถนนมีแต่มันช้า
มันไกลเกิน
เขาว่าขึ้นแพแพข้ามทะเลเหรอ
มันหก เออ มันมันมีมันมีทะเลสองฝั่งใช่ไหมมันมี
อ่า แถวเกาะยอป่ะเนี่ย
เออแต่ถ้าเรากลับกลับทางสะพานนี่มันอ้อมไปไกล
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ
เราขึ้นตรงนั้นปั๊บเดียวเองจากประมาณสักโลนึงข้ามแพไป
ทำไปยี่สิบบาท
อืมประมาณเนี้ยประมาณสัก
อ๋อ
สองร้อยเมตรได้มั้ง
เขาเรียกว่าจุดนั้นเขาเรียกอะไรท่าเรืออะไรวะ
เขาเรียกว่าตอนแรกเป็นแรกๆมันเป็นท่าเรือ พอเดี๋ยวนี้คนมันเยอะขึ้นก็ท่าเรือก็ย้ายไปอยู่น้ำลึกแล้ว
อืมอืม
ตรงลงตรงนั้นก็ทำให้เป็นแพยนต์ข้ามฟาก
อืม
คนที่มาจากนครก็ลงทางนี้เลยไม่ต้องไปอ้อมสะพานอ่ะมันไกลแต่ถ้าจากซิลฟี่ก็ขึ้นสะพานไง
อืม อืมอืม
สะพานข้ามทะเลไง
ก็ไปเกาะยออยู่เป็นสะพานครับ
ใช่มันต้องอ้อมกลับไปฝั่งนู้นนะ อ้อมกลับไปทางหาดใหญ่แล้วค่อยวกกลับมา ค่อยขึ้นสะพานไปไหมไปหาเจ๊ไหมไหม
ไปดิ
เอาไป
เสร็จจากเยี่ยมญาติพี่น้องนะคะรื้อฟื้นความหลังแล้วก็มุ่งสู่ตลาดเบตงกันค่ะ
โอ้โหตรงนี้ยังมีไฟแดงเลยจ้ะ
แล้วเราก็มาถึงจุดที่โอเคเบตงค่ะ เป็นจุดที่ถ้าใครไม่แวะถ่ายรูปก็คงจะยืนยันไม่ได้นะคะว่าเราถึงเบตงแล้วค่ะ เราเริ่มเข้าสู่ในตัวเมืองของเบตงแล้วนะคะ แต่ก่อนทางขวามือเป็นตลาดค่ะ และเป็นป้ายรถเมล์รถเมล์ที่เข้าสวนยางเพื่อขนคนและขนยางออกจากสวนเป็นรถทรงเก่านะคะ ซึ่งตอนนี้ไม่มีแล้ว มีแต่รูปที่เขาวาดไว้ที่กำแพง เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้ทุกคนมีรถกันหมดแล้ว มีมอเตอร์ไซค์กันหมดแล้วค่ะ คนเบตงเรียกรถนี้ว่ารถสวนค่ะ เมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้วที่เจ๊ขี่จักรยานมาเบตงยังมีอยู่เลยนะคะ
ข้ามสะพานอันนี้ ไฟแดงเลี้ยวซ้ายนี่เหมือนบ้านเก่าๆตรงนี้ แถวนี้น่าจะขายพวกบะหมี่แห้งอะไรแน่เลย
เออตรงนี้ขาย
โอ้เนี่ยตึกเก่า
บะหมี่เส้นหมี่ลูกชิ้น
อืม
เลี้ยวซ้ายตรงนี้
อ๋อ
ไฟแดงเนี่ย
แล้วหอนาฬิกาคือนั้นป่ะนะ
นาฬิกาก็คุยไปไปไม่ถึง
ไปรู้เหรอ
เริ่มเห็น streetart บ้างแล้วนะคะ เท่าที่หาข้อมูลมา มีศิลปินกว่า สี่สิบ คนค่ะ มาร่วมกันพ่นสเปรย์วาดรูปและ paint งานศิลปะบนกำแพงกว่า สามสิบ กำแพงใจกลางเมือง รูปซ้ายมือนะคะ เป็นรูปอากง อดีตโค้ชบาสและก็อาม่านักบาสหญิง ที่เคยคว้ารางวัลทองคำมาได้ค่ะทำให้นึกถึงตอนเด็กๆนะคะ เวลาเห็นพี่ๆเขาเล่นบาสกันโคตรเท่เลยค่ะ จุดเริ่มต้นมาจากคนที่ชื่อโกเอ็กค่ะหรือชื่อจริงว่าเอกสิทธิ์ธารีลาภรักษา เป็นคนเบตงแท้ๆนะคะ เขาเอาเงินที่ได้จากการขายปลาขายทุเรียน มาซื้อตั๋วเครื่องบินซื้อสี เช่าโรงแรมให้กับศิลปินที่จะมาวาดรูปให้ และเขาบอกว่าเขาอยากให้มีภาพแบบนี้เกิดขึ้นทั่วเบตงเลย เราว่าเป็นไอเดียที่ดีมาก และสร้างแรงบันดาลใจให้กับเมืองท่องเที่ยวอื่นๆได้อย่างมากเลยค่ะ เส้นทางนี้เจ๊คุ้นเคยมากค่ะ เพราะว่าเป็นเส้นทางที่เจ๊เดินไปโรงเรียนทุกวันนะคะ เจ๊กำลังจะเดินกลับไปหาบ้านที่เคยอยู่ตอนเด็กๆค่ะ ตอนเด็กๆเจ๊อยู่กับอากงอาพอ พ่อกับแม่อยู่กรุงเทพ ตอนเด็กๆรู้สึกว่าควนตรงนี้ชันมากเลยค่ะ ควนภาษาใต้นะคะ แปลว่าเนินค่ะ ภาษาใต้วลคำนะคะ เส้นถนนเส้นนี้สวยมากนะคะ อาคารบ้านเรือนที่พักคลาสสิกมากค่ะ เป็นห้องแถวโบราณ ทั้งที่เป็นอาคารไม้และตึกปูนเก่า รวมทั้งห้องแถวแบบครึ่งปูนครึ่งไม้ ก็มีให้เห็นมากมายนะคะ ชื่อถนนคือตันวีระซอยห้าค่ะ น่าเดินเล่นมากๆค่ะ ร้านอาหารก็มีเยอะแยะเลยค่ะ ร้านของชำร้านนี้ยังอยู่เลยค่ะ เป็นร้านที่เด็กนักเรียนทุกคนสมัยก่อนจะต้องแวะเล่นเกมน้ำเต้าปูปลากันค่ะ เจ๊หมดตังไปเยอะเลย สมัยก่อนเจ๊ได้ตังไปโรงเรียนวันละห้าสิบตังเองค่ะ เล่นเกมก็เป็นตาละหนึ่งสลึง ถ้าได้ก็ได้มากสุดบาทหรือสองบาทอะไรประมาณนี้ค่ะ ห้องแถวเรือนไม้ยังมีให้เห็นอยู่มากมายเลยนะคะ เป็นฉากที่สวยงามมากค่ะ น่าจะทำหนังย้อนยุคเนอะ แฟนฉันภาคสอง ใกล้ถึงบ้านเจ๊แล้วค่ะ ตื่นเต้น เรามาถึงสะพานข้ามคลองเบตง ตอนเด็กๆเจ๊ไม่รู้เรื่องเลยค่ะว่าที่นี่คือคลองเบตง เจ๊เป็นเด็กบ้านข้างคลองค่ะ บ้านเจ๊อยู่ติดริมน้ำเลย เป็นบ้านเดิมอยู่ อากงขายบ้านหลังนี้ไปแล้วค่ะ
นี่ยังเป็นบ้านเก่าอยู่เลยอ่ะ
แต่ก็ยังคงสภาพเดิมอยู่นะคะ ประทับใจจริงๆ สมัยก่อนเราซักผ้าใต้สะพานกันค่ะ การซักผ้าตอนเด็กๆก็เหมือนไปเล่นน้ำมากกว่า ใช้ไม้ทุบๆ ใช้เท้าเหยียบๆ หลายครั้งที่เสื้อผ้าก็ลอยตามน้ำไปนะคะ บางวันโชคดีเราก็จะเจอข้าวเม่าทอดลอยผ่านไปค่ะ
เนี่ยเขาเรียกแม่น้ำเบตง
แค่คิดถึงตอนเด็กๆ เราก็รู้สึกเย็นชุ่มฉ่ำแล้วนะคะ ตอนนี้เขาทำถนนเลียบคลองเอาไว้สัญจรตามบ้านเรือนต่างๆนะคะ
ข้างหลังจะเป็นสวนเนี่ยตรงอาปอจะปลูกผักเนี้ย ด้านหลัง นี่นี่ยังอยู่เลยเนี่ย ตกใจเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เนี่ยอาปอจะทำสวนสวนแบบเนี้ย แล้วก็มี
ไม่หมดเหมือนเดิมเลย
เออ เหมือนเดิมเลยเฮีย
กระป๋อง
โอ้ดีใจค่ะที่สวนผักของย่ายังอยู่ คิดถึงอโปค่ะ แล้วก็คิดถึงสวนผักของอโป อโปเขาจะเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่งวง ไว้หลังบ้านด้วย นี่ยังมีเลยค่ะ ไก่งวงแต่เป็นของบ้านอื่นนะคะ เขาทำทางเดินเท้าเลียบน้ำคลองเบตงน่าเดินมากนะคะ สงบร่มรื่นดี นี่คือเดินมั่วอยู่นะผมไม่รู้ว่าไปไหน ถ้าหลงก็กลับทางเดิม
มันออกถนนใหญ่แล้ว
landscape กับบ้านเรือนของเขาสวยมากค่ะ มันมีจิตวิญญาณนะคะ น่าเดินเล่นและถ่ายรูปมากค่ะ ถ้ามีเวลานะคะ จะเก็บภาพสวยๆได้เยอะเลย แต่ก่อนแถวนี้ยังเป็นป่าเลยค่ะ เดี๋ยวนี้เป็นบ้านคนหมดแล้วค่ะ ค่ะมันก็จะเดินวนกลับมาที่สะพานข้ามคลองเบตงนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปหาแม่ที่บ้านเพื่อนของแม่ค่ะ แถวนี้มีร้านอาหารขายอาหารจีนนะคะ อย่างมีข้าวหยกเป็นอาหารขึ้นชื่อของอำเภอเบตงค่ะ ตอนเด็กๆป๋าชอบทำให้กินค่ะป๋าเจ๊เป็นพ่อครัวนะคะ รับจ้างทำข้าวหยกตามงานแต่งงานเหลา สูตรของป๋าจะใส่เต้าหู้ยี้ด้วยค่ะทำให้ออกสีแดงๆ รสชาติออกหวานๆ เค็มๆ มันๆ นะคะ เราพักกันที่นี่ค่ะ โมเดิร์นไทยโฮเทล โอ้แถวนี้สวยมากเลยค่ะ มี streetart ด้วย อาหาร street food ก็น่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ เห็นหอนาฬิกาแล้วค่ะ เราจะเห็นนกนางแอ่นเป็นพันตัวเลยนะคะ มีตั้งแต่เจ๊เด็กๆแล้วค่ะ มันบินหนีหนาวมาจากประเทศไซบีเรียนะคะ ซึ่งก็คืออยู่ทางรัสเซียค่ะ ไม่น่าเชื่อว่ามันบินได้ไกลมากนะคะ ทำไมมันไม่อยู่ที่นี่ยาวไปเลย เราก็ไม่รู้นะ ตู้ไปรษณีย์แดงที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ก็จะอยู่ในบริเวณของหอนาฬิกาก็หาง่ายมาก เขาจัดไฟและตกแต่งโคมไฟสีแดงรอบๆหอนาฬิกาและก็ตามถนนได้สวยงามมากค่ะ ถึงแล้วค่ะร้านต้าเหยิน ร้านต้าเหยินเป็นร้านอาหารจีนเก่าแก่ของเบตงเลยนะคะ สืบทอดรสชาติอาหารจากรุ่นสู่รุ่น เจ๊ว่าร้านนี้ดังที่สุดแล้วค่ะ ใครมาก็ต้องมากินร้านนี้ คนเยอะมากค่ะ นี่เราโชคดีมากนะคะ ที่มีโต๊ะว่างหนึ่งโต๊ะ เมนูชื่อดังของร้านนี้มาก็ต้องกินไก่สับเบตงค่ะ มีข้าวหยก มีปลาจีนนึ่งบ๊วย แกงจืดลูกชิ้นแคะ
ยาวหูหมักคายาวข้าวกุ้งชอย ใช้อย่างช่วยกันด้วย หลังคอ อ่าที่หยกคุยอาการที่หยกหิน เอาแบบผัดเห็ดรวมใส่กุ้งไหมจีนเต้าหู้น้ำแดงหรือว่าเต้าหู้ฟักยัดไส้
สุดยอดทุกจานนะคะ ไม่ใช่ว่าจะได้กินง่ายๆนะคะ บางทีมาก็ร้านเต็มค่ะ เราอยู่เบตงมาห้าวันนี้ได้กินแค่วันนี้วันเดียวนะคะ เพราะว่าโต๊ะเต็มมากค่ะ
เขาท้ออะไรใช่ไหม แล้วก็ใส่ผักอยู่เลย อย่าใส่ซีอิ๊ว น้ำมันนิดเดียวเองแต่
นี่แหละค่ะ โรงหนังเก่าสมัยก่อน ตอนนี้เป็นเบตงพลาซ่าไปแล้ว ตอนเด็กๆไม่มีตังเข้าโรงหนังหรอกค่ะ ต้องใช้วิธีขอให้ผู้ใหญ่ใจดีบางคนช่วยพาเราเข้าไป คือสมัยก่อนผู้ใหญ่จะสามารถพาเด็กเข้าฟรีได้หนึ่งคนค่ะ เป็นอะไรที่ลุ้นทุกครั้งเลยว่าวันนี้จะได้ดูหนังไหม ค่าตั๋วสมัยก่อนตอนเด็กๆนี่คือเด็กสามบาทผู้ใหญ่ห้าบาทค่ะ แต่วันเด็กเราจะได้ดูฟรีกันนะคะ เป็นอะไรที่สนุกสนานมาก
นี่ไงสีเบตงโรงแรมสีเบตง เป็นโรงแรมเก่าแก่เนาะ
นี่คือด้านหลังของเบตงพลาซ่านะคะ ก็คือเป็นด้านหลังของโรงหนังเก่านั่นเอง เบตงยังคงเป็นเมืองที่น่าหลงไหล มีเสน่ห์มาก ค่ำคืนที่เบตงยังคงไม่หลับไหล แต่ก็ไม่วุ่นวาย ทำให้ออกมาเดินเล่นรับแสงสีเสียงได้อย่างสบายใจ ไม่รู้สึกเงียบเหงา อากาศก็เย็นสบาย กลับมาเบตงครั้งนี้รู้สึกอบอุ่นในใจ และมีความสุขมากค่ะ ดีใจที่ได้เกิดที่เมืองนี้ค่ะ โอเคเบตง